วันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการ วันนี้ผมจะพามาดูอีกหนึ่งสาเหตุนะที่ทำให้น้ำเนี่ยไหลเบานะจุดอื่นไหลแรงมากๆนะเพราะว่าเป็นบ้านใช้ปั๊มก็ pressure น้ำค่อนข้างที่จะแรงโอเค พอผ่าน stop valve จากสายฉีดกับชักโครกเนี่ยน้ำไหลเบามากๆ เราสันนิษฐานนะว่าน่าจะเกิดจากตันที่ตัว solenoid valve เอ้ยไม่ใช่ solenoid ตัว ceramic valve หลังจากที่ถอดออกมาก็ชัดเจนเห็นไหมจะสังเกตเห็นไหมก้านขาวๆไอ้ก้อนขาวๆเนี่ยคือก้อนขี้กาวนะที่เขาเอาไว้ตัดต่อท่อตอนสร้างบ้านนะไปอุดอยู่ตรงชุดเซรามิกวาล์วจึงทำให้รูน้ำเนี่ยเล็กนะแล้วก็ทำให้น้ำที่ไหลผ่านวาล์วตัวนี้เนี่ยไหลเบามากๆนะโอเค คราวนี้สิ่งที่เราจะแก้คือเราก็จะเอาตัวเนี้ยออกมานะแล้วก็ทำการ แคะเอาขี้กาวออกเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าแกะออกมาแล้วมันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราแกะตัวชุดเซรามิกวาล์วออกมานะเพราะว่ามันแคะออกไม่ได้เราก็เลยแกะออกจากตัว เบ้าของ stop valve เป็นลักษณะแบบนี้นะจะสังเกตเห็นไหมฮะอันนี้คือก้อนขี้กาวนะที่มันมากับการตัดต่อท่อตอนที่เขาซ่อมเปลี่ยนปั๊มซ่อมเปลี่ยนประปานะเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในชุด solenoid valve เนี่ยเห็นไหม ceramic valve เนี่ยเห็นไหมซึ่งรูรูสำหรับน้ำออกเนี่ยมันจะจะใหญ่นะฮะอันนี้เดี๋ยวต้องใส่ประกอบลักษณะแบบนี้นี่แหละคือสาเหตุนะครับที่ทำให้น้ำไหลเบา ซึ่งสิ่งสำคัญการตัดต่อท่อหรือการซ่อมเมนประปานะก่อนที่จะจ้ำอุปกรณ์ต้องเดนน้ำทิ้งก่อนนะไม่งั้นจะเจอปัญหานี้นะครับ